สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของพศค่ะพี่น้อง ของพศนี่เสียดายค่ะ เข้ามาสองงวดซ้อน มาหลุดงวดวังหัน กับผิดแต้มเดียวค่ะพี่น้อง ผิดแต้มเดียวพศให้สิบสามหรือว่าสามหนึ่งมาเข่า เอ้ยมาออกสะเอ้ยสองหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นผิดแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ เลขพศจะเป็นแบบนี้นะคะ เลขพศหันบ่เข้าก็จะขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ พี่น้องกะเอาไหมเนาะค่ะ พี่น้องบ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดพศก็ได้ฝัน เกี่ยวกับสายไฟว่าไฟไหม้นะคะ พี่น้อง ในสายไฟนั่นพอว่ามีเลขนะคะ มีเลขจะเป็นตัวใดนะคะเฮาก็ไปถามพอเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพอ
ครับ สวัสดีทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับ
สวัสด
พลาดไปี พลาดไปแต้มหนึ่ง
<coughs> จ้า
<laughs> เอาไหมเอาไหม
พลาดแต้มหนึ่งก็เอาไม่เนาะค่ะเนาะเอาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดคือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เลขมีเข้ามีหลุด เพิ่นสิฮู้จักอยู่ดอก เอฟ ซี เพิ่นก็ดีดีค่ะ เอฟ ซี ก็ทักมาให้กำลังใจดีดีผู้เพิ่นติดตามตลอดเวลาเอิ้นก็ว่า เอาไหมเพิ่นก็ <laughs> กดหัวใจให้อยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะกะหยังบ่หยังกะถ้าเทียงงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่มันเข้าเนาะค่ะเนาะเลขมันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่างวดวังหันน่ะไข่แน่เลขปูขาวเข้าเจ้าพอวังหันเลขปูขาวเขาสองหนึ่งตรงตรงๆเลยเลขปูขาวไปจับนะให้พอบ้านไปจับ
โอ้
อืม
โอ
พอบ้านไปจับปิงปอง
้ สุขคือตัวนะ
อืมก็เลยได้คนละห้าสิบบาท
อ่ะ
<laughs>
เอาเอาภูเขาเขาตัวไหนก่อน
สองหนึ่ง
โอ้
แต่ว่า
ไปกำมือเลยสิ
ฮะ
จับกำมือเลยสิ
จับกับมือเลยให้พอเพิ่นจับตลอด
โอ้ แสดงว่าดวงเข้ากันกับเพื่อนแล้ว
เข้ามา
ดวงเข้าพักเข้ากับเพื่อน
เขา เขาอยู่บ่เท่าเลย
จ้ะ เข้ามาตลอด
อืม
เขาให้เลย
เด้เข้ามาอยู่บ่เซาจะผิดงวดหนึ่งแล้วก็จะเข้าอีกต่อมา
อื
ที่เอา
เข้าสอง
ม
ผู้อื่นมาจับบ่เข้าไหม
งวดเลย อืมอืม
เอาผู้อื่นมาจับบ่เข้า
บัด พอบ้านมาจับเข้า
อื
ก็เลยว่าโอ้ย
ม
มันบ่เข้าจักเที่ยบ่บ่ไปดอกว่าซั่นว่า
อืมผู้นั้นเพิ่นเลยเซามา
ก็เลย ก็เลยจับ
เลยมีแต่พอบ้านนี่แหละจับ
แสดงว่าเข้ากับเพื่อนแล้วดวงเจ้าเข้ากับเพื่อนแล้ว
อืม จ้ะ
ทั้งยายทั้งนั้นน่ะเข้ากับเพื่อน
ค่ะ
ก็เลยมาทุกศีลทุกศีลเสียบ่เสียก็มาหาเขาล่ะ
บ่ก็ไปตัดสินไปตัดสินใหญ่
เออ
ศีลศีลนี่ว่าก็สิบ่ไปว่ามันย้านสับสนแหมค่ะ
ไปแล้วก็ไปกวาดยังออกใบไม้ใบไร
อืม
ย้านสับสนย้านมันหลายโพดก็เลยว่าเอาแต่มื้อ
แม่นแม่นแม่น อืม
ศีลใหญ่ซะก็เลยพากันวาจั่งซี้งวดละเที่ยหรือว่าบ่แม่นศีลใหญ่ก็ตาม
งวดละละเทีย
เอางวดละเที่ยจั่งซี้นะ
มาเอองวดละเทียจ้ะ
อืม จ้ะเอาเข้าเรียงเข้าลาวกันขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้ามันก็สิบ่ได้หน้าที่เนาะเฮาก็เว้ากันเนาะอืมเอางวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดพออ่าฝันจังไดคะสอนความฝันให้
<laughs>
เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าไฟไหม้สายไฟวิทยุ
อืม
วิทยุเครื่องนั้นก็นะเลขเอ่อสามสองสองนั่นล่ะที่ออกไปแล้วนะ
อืม
ออกแล้วถือแล้วสามสอง
ค่ะ ค่ะ
บาทนี้เมื่อฝันว่าไฟไฟไหม้สายไฟ สายไฟวิทยุเครื่องนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
นั่นนะที่ว่า
วิทยุเครื่องนั้นสามสองสองที่เคยออกสองสองเนาะ
ออกแม่ออกสามสองงวดว่างั้นน่ะ
สามสอง
เออ
เออโอ้โอ้สามสองนะลืมข้าวหยังก็ลืม
<laughs>
จ้ะตรงตรงน่ะเนาะอืม
อ่าแล้วบาดนี้ก็นั่นมาฝันสายไฟต่อวียูนี่ล่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าใส่ถ่านน่ะใส่ไฟฟ้า
ใส่ไฟฟ้าอ๋อ
ไฟฟ้าก็เลยไหม้มาประมาณจักศอกหนึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยถอดปลั๊กทัน
อืม
บ่ทันฮอดวียูดอก
เลยบ่ทันหายไหม้ฮอดวิทยุ
อืมแม่น
มันไหม้อยู่แค่สายไฟ
แม่น
อ๋อ
บาดนี้ก็เฝ้าถอดสายไฟ
จ้ะ
สายไฟมันกระดำเนาะสายไฟเก่าแล้วก็เอามาล้าง
ค่ะ
มาล้างล้างให้เกลี้ยง
จ้ะ
ก็มาเห็นเลขอยู่สายไฟก็สองสองเจ็ด
โอ้เลขอยู่สายไฟ
มองมันใหม่ล่ะประมาณคาศอกนี่ล่ะสองเอ่อสองสองเจ็ด
มันก็เป็นตัวเดียวกันกับสองสองนั่นล่ะเนาะนี่เนาะโอ้ยสองสองเจ็ดอันนั้นสามสามสามสองสอง
<laughs> แล้วเลขต่อมา
อืม
ก็คือ มันจะมีจุดแม่นว่าธรรมดาในสายไฟมันจะมีจุด จุดอยู่กลางบานี้เห็นห้าสอง
อืม
ต่อต่อจากสองเจ็ดเจ็ดนะ
จ้า
มันมันเป็นจุดนะ
เป็นจุดก็เลยเห็นหาสองอยู่หันนำ
อ่ามันอ่ามันเป็นคนละตัวนะ
จ้า
นี่ละ
อืม
ล่างสายไฟออกมาแล้วเห็นเลขชัดเจนก็คือสองตัวนี่
อืม
นี่ละบานี้ก็ตัดตัดให้เดี๋ยวนี้
จ้าเดี๋ยวจะให้พ่อโชว์ให้
อืม
อืม
สองเจ็ดสองสองสองแปดสองแปดนี่จะเพิ่มแต้มหนึ่ง
อืม สองแปดนี่คือเพิ่มให้
อืมเพิ่มแต้มหนึ่งนี่ละ
อืม มันตัดมันก็ได้แค่สองหางเนาะค่ะเนาะ
อืม
แต่ว่าภายในหันมันเห็นเลขสองสองเจ็ดกับห้าสอง
แมน
อ้าวพี่น้องกับเลขสามตัวกับเลขสองตัวอย่างละหางอืม
เลข
อยู่ในสายไฟ อันนี้คือเลขอยู่ในสายไฟ
อืม
ที่มันใหม่เลย
สายไฟใหม่นั่นละ นี่ ไอ้ที่ข้างล่างตัด
ตัดเอา
ตัดอ่า
จ้า
เพราะตัดนี่มันกี่ว่าพลาดจักเที่ยนะขั้นตัด
นี่ตัวสำคัญ ตัวเน้นเนาะพอเนาะนี่คือ เน้นๆเลยเนาะ ตัวนี้ เพราะว่ามันเห็นอยู่ในสายไฟเพราะว่ามันใหม่อยู่ตรงนั้นพอดี
อ่ามาอยู่หมองนั้นพอดีเลย
มันเลยเป็นตัวเน้น
อืม
สองสองคู่นี้
นั่นนั่นนั่น
เอาพอขึ้นโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
<laughs>
อืม
อ่า
เลขที่พอ นี่เด้อค่ะ
นี่ละ
เลขที่พออ่า เห็นอยู่ในสายไฟพอก็เลยตัดให้อย่างดีแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ สองสองเจ็ดสองเจ็ดห้าสองนี่ล่ะที่พอเห็นอยู่ในสายไฟสองสองนี่ก็คือเขาสับเอานะคะ แล้วก็สองแปดพอขึ้นให้ แต้มหนึ่งเพราะว่าเลขพอมันขึ้นมันลงเด้อค่ะพี่น้อง เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เอากระให้เสนอเป็นแค่แนวทางนะคะอ่ะเอาลงได้พอ นี่แหละคือเลขความฝันของพอเนาะค่ะเนาะ พอสองวดนี้ ฝันว่าไฟใหม่ อยู่สาย
สายวิทยุน่ะ
วิทยุที่เคยออก
อืม จองมันนี่ล่ะ
อืมที่เคยออก
แต่ตัว
วิทยุ วิทยุเครื่องนั่นก็คือสามสองสองเด้อพี่น้อง สามสองสอง ก็เลยเอาไว้ซื่อๆดอกแต่ว่าท้ายมันก็เป็นสองสองคือเก่าเนาะค่ะ อ่า ท้ายเป็นตัวเดียวกัน หรือเลขวิทยุจะมาก็บ่รู้เนาะพอแม่นบ่
อืม
อ่ะก็ขอขอบคุณพอนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่อง
ครับ
สงกรานต์นะคะ อ้าว ใครอยู่ดอกเพิ่นบ่เปิดเพลง
ก็อร่อยถึงใจสำหรับ
นี่ล่ะค่ะ
ที่ต้องการน้ำปลา
เลขสรุปเลขพอนะคะ ที่ให้แนวทางใน งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนะคะ
หลายตราหลายยี่ห้อ
โตเน้นก็คือสองสองเจ็ดห้าสอง
สะอาดปลอดภัย และผ่านการตรวจสอบผ่านอย.
หรือสองเจ็ดนี่แหละค่ะพี่น้องเอา
ทุกยี่ห้อ
ขอให้โชคให้หมานน้ำพอ
ทางโรงงานน้ำปลาตราหน่อไม้ของเราจึงขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
อ่า น้ำพอสอในงวดวันที่หนึ่ง
จริงๆครับ
ธันวาคมหกเจ็ดเด้อค่ะ ความฝันของพอพอก็ได้สอนไปแล้วนะคะ
มาแล้วครับ
เอา
มาแล้ว
ขอให้โชคโชคหมานหมานน้ำกันเด
หน่วยบริการน้ำปลาดี้น้ำปลาแท้น้ำปลาตราหน่อไม้
อ แล้วก็ โอ้ยเพิ่นก็มา
น้ำปลาตราหน่อไม้ของโรงงานน้ำปลาบริษัทคู่บ้านคู่ครัวจำกัด
เว้าเยอะ ว่าเป็นหยังค่ะ เพิ่นบ่ได้เปิดเพลงนะคะเนาะ
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เฮาก็เสนอให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง
ได้นำน้ำปลาดี น้ำปลาแท้ตราหน่อไม้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด
มาจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อ้ง
อ
ได้กินได้ใช้กันนะครับ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม
น้ำปลาตราหน่อไม้ของแท้
นะคะ ขอขอบคุณ
ต้องมีตราประทับ
ที่ติดตามและก็ขอ
ที่ฝาจุกขวดน้ำปลา ว่าบริษัทคู่บ้านคู่ครัวจำกัดเท่านั้นนะครับ
เสนอเป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ
โปรดระวัง มี
คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคมันมานให้ได้ปลดหนี้ กับพอสอในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ